เพิ่นเฮ็ดแล้วก็สิเอาไปลอยน้ำนะพี่น้องลอยแม่น้ำโขงนะครับ เป็นการขอขมา
คือพระธาตุกลางน้ำนะคะ สวยมากค่ะ เห็นยอดไหมคะ เดี๋ยวจะ
เห็นบ่พี่น้อง เห็น
มองเห็นไหมสุดยอดนะ
เหลืองๆบ่เนี่ย นี่คือพระธาตุกลางน้ำนะครับ
สุดยอด
นี่คือพระธาตุอยู่กลางน้ำศาลพระธาตุกลางน้ำแล้วก็ศาลหลวงพ่อใหญ่นะครับ
รักษา
สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ประเพณีบ้านเฮาอันดีงามนะพี่น้อง ที่บ้านอีหยังเนาะครับเนาะ
อ่า
บ้
บ้านหาดคำน้อยจ้ะ
านหาดคำน้อย บ้านน้อยๆแต่ว่าโอ้ย เดี๋ยวสิพามาเบิ่งความน่ารักของชุมชน
ค่ะ
<laughs> มีแต่ผู้สาวซ้ำน้อยได้นั่น <laughs> บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง <laughs> พูดน่ะ
อันนี้บายสีป่ะป๊า
<laughs> ฮะ
บายสี
เขาเอิ้นว่าเฮ็ดอีหยังนี่ครับ เฮ็ด
บักเบง
ฮะ
บักเบงนี่บักเบง
บักเบง
จ้า
แปลว่าหยังเนาะบักเบงนี่เนาะ
ใบสีค่ะใบสีค่ะ
หมาก
เบงหมากเบง
เบง เบิ่งขนมหวาน <laughs> ขนมปาดนะพี่น้องบ้านเขาเอิ้นขนมปาด ถ้าคนไทยก็สิเอิ้นเปียกปูนแม่นบ่ครับ
ค่ะเปียกปูน
ครับ
มันจะออกเหมือนเปียกปูนแต่ว่านี่ไอเป็นข้าวปาดที่บ่ต้องได้ใส่กะทิถ้าใส่กะทิข้างหน้าจะเป็นเปียกปูนค่ะ
อ๋อ บ่ได้ใส่กะทิ
ใส่ค่ะแต่ว่ากวนผสมกัน
อ๋อ
จ้ะ
อันนี้ที่เพิ่นว่าปั้นน้ำให้เป็นตอนบ่
แม่นค่ะ
<laughs> อันนี้แหละพี่น้องที่เพิ่นว่าเอ็ดขนมปั้นน้ำให้เป็นตอนกับตัวนี้แหละ <laughs> จากน้ำนะพี่น้องจากน้ำเราสิ
ค่ะ ภูมิปัญญาของชาวบ้านนี่มีเฮ็ดน้ำให้เป็นไอตอนได้ค่ะ
<laughs> มาเฮ็ดหยังนี่คือบ่ห่อซอยเพิ่นนี่ห่อไปดิ
มาชิมมาชิมมาชิม
มาชิมเรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยมากค่ะ
<laughs> นี่คือห่อเรียบร้อยนะพี่น้องก็สิห่อเป็นจังซี่นะครับ
ค่ะ จ้า
ขนมปาด นี่อยู่วัดสอยทองแม่นบ่ครับ วัดสายทอง <laughs> วัดสายทอง <laughs> มาโฮมบุญบ้านเฮาสิเอิ้นโฮมบุญเนาะก่อนมื้อออกพรรษานะครับเฮ็ดขนม ทำบุญออกพรรษาคือว่านั่นแหละนะครับด้านนอกนี่เพิ่นเฮ็ดอีหยังแน่เกี่ยวกับประเพณีออกพรรษานะพี่น้องเดี๋ยวสิให้พ่อกำนันอธิบายให้ฟัง <laughs> อันนี้เพิ่นเฮ็ดอีหยังแน่นี่ครับเฮ็ด
นี่กำลังสิเฮ็ดปราสาท
ปราสาทเฮ็ดจังไดล่ะ
แกะแล้วเฮาก็นำมาติด โดยจะมีกระดาษสีรอง
ไว้ข้างใน
ครับผม
บัดที่นี่ก็สิหันออกมาจังซี่ บัดที่นี่ไอ้พวกนี้สิแกะออกแม่นบ่
ครับผมนั่นครับ
อ๋อโอ้ยังสี่นี่เองที่เพิ่นเฮ็ด <laughs> เพิ่งรู้ รู้ เฮ็ดแล้วแล้วเนี่ย เบิ่งแน่ งามงามงาม ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ งานบุญออกพรรษา นี่ก็ห่อข้าวหนมปาด <laughs> นี่อยู่ริมโขงนะพี่น้องนี่ริมโขงทั้งนั้นนะ นี่แม่น้ำโขงนะครับ ชมรมผู้สาว <laughs> เหลือหน่อย
มาเที่ยวหนองคาย มาดูบั้งไฟพญานาค
มาเด้อมาเที่ยว วัดซอย
วัดท่าสายทอง
วัดท่าสายทอง
หาดคำน้อย
หาด
น้อยเด้อค่ะ
หาดคำอยู่แถวหาดคำนะ <laughs> อยากมาเบิ่งวิธี ชุมชนเล็กๆน้อยๆจังซี่ก็มาได้นะพี่น้องที่ จังหวัดหนองคายริมโขงของฝากจากบ้านหาดคำน้อย
นี่ค่ะมาเที่ยวไม่พอค่ะได้ของฝากเยอะเลยค่ะ
วัดสายทอง
เต็มถุงเลยขอบคุณมากๆค่ะ
เต็มถุงอัญะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อสำหรับของฝากขนมหวานเมื่อนี้ขนมปาด
ขนมปาด
ขอบคุณคือกันเด้อค่ะเด้อที่มาวันนี้
โต้กันนะ
อ๋อเป็นวินไผ่วินมัน
ครับครับมันจะ
เป็นคิ้วไผ่คิ้วมัน
วนเวียนกัน
เพราะอะไรคะแบบลดปริมาณเหรอคะ
ไม่มันต้องให้เท่ากัน
อ๋อ
มันต้องให้เท่ากัน เรืออย่างเราเรือเรามีอยู่20กว่าลำอย่างเงี้ย
ค่ะ
ลำนี้ไปรอบแรก เบอร์1 2 3ก็ว่ากันไป
ค่ะ
นี่ก็เป็นบ้านเขาเรียกว่า ปากเป่ง
บ้านปากเป่งค่ะ
ไอ้ทั้งสปปลาวน่ะบอกครับ
ครับครับทั้งสปลาว
ค่ะ
บ้านปากเปง
มีความสุขมากค่ะ <laughs> มาดูความเป็นอยู่วิถีชีวิตของไทยบ้านนะคะ
<laughs>
ไทยบ้านของพี่น้องชาวหมู่บ้านหาดคำน้อย